ระหว่างเลือกเอาเงินกับเลือกเอาลูกเนี่ยเราจะเลือกอะไร สุดท้ายเราก็เลือกเอาลูกออกจากงานเลย ครับก็ถือว่าทิ้งเงินเป็นแสนเลยนะครับทิ้งตรงนั้นทุกอย่าง นะครับเพื่อที่จะได้มาพัฒนาการให้ลูกอย่างเดียว
จำได้หมดเลยจำท่าได้หมด
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขามองลูกเราเนี่ยน้ำลายไหลตัวเหม็นใช่ไหมเดินหลังโก่ง เดินไม่เรียบร้อยไปที่ไหนคนรังเกียจ แต่เราเปลี่ยนแนวคิดคนในสังคมใหม่นะครับมองเห็นลูกเรามีคุณค่า มีความสามารถมากขึ้นแค่นี้ผมพอใจและถือว่า ได้รับเป็นใบปริญญาแล้วครับ
คุณสุชาติมาถามน้องสองคอตะพาน ถามน้องสองว่าน้องสองได้เงินแล้ว น้องสองจะไปทำอะไรทั้งที่น้องเป็นเด็กพิเศษ แล้วน้องบอกว่าผมจะเอาเงินไปช่วยคุณแม่ใช้หนี้ครับ เราซึ้งมากเลยแล้วพอนั่นมาเขาก็ทำได้จริงๆ เหมือนพ่อพระคนหนึ่งเลยที่มาโปรด ถ้าเกิดไม่ได้เขาเราไม่มีวันนี้